อันยองมื้อนี้ก็มีเมนูแกงปูมาฝากสู่เจ้าอีกแล้ว นี่คือหยังบ่ออกแกงปูอย่างเดียว ถ้าเป็นอยู่ไทยก็สิหนึ่งต้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะผักก็มีบ่หลายคือเก่าหั่นล่ะจ้าแม่ย่าเป็นคนง่ายๆเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆเมนูง่ายๆของเรานี่สิบอกว่าทุกเมนูนี่คือแซ่บหั่นหัวไชเท้าถิ่มลงไปในหม้อตามด้วยมันฝรั่งคนเกาหลีใส่มีดนี่สิหั่นเข้าหาเจ้าของเด้อพี่น้อง ผู้เป็นลูกไผ่นี่รุ่นตลอดน้ำซุปก็สิใส่หัวไชเท้ากับมันฝรั่งใส่ลงไปก่อนพอให้น้ำเดือดแล้วก็ตามด้วยกระเทียมสับสับละเอียดเลยเด้อทุกคนสับให้มันละเอียดเลยใส่บ่เบิดเด้อใส่ไปครึ่งนึงมันหลายโพดทิ่มไว้รอให้น้ำเดือดสักพักไปล้างอีกระปูกันมื้อนี้ปูก็เริ่มเหย่าแล้วพี่น้องโซสิมาฮอดบ้านอ่อนแอแลล้างอีปูนี่ล้างให้มันสะอาดเด้อใส่แป้งขัดดีๆดีๆโลดขี้ดินมันหลายเข้าไปมันสิหยาแขวตัวล้างเสร็จแล้วน้ำกระเดือดพอดีไข่กระเต็มท้องอะญะปรุงกันเลยปรุงง่ายๆคือเก่าหั่นละใส่พริกป่นเกาหลีลงไปสามช้อนพริกป่นอันนี้แบบเผ็ดเด้อทุกคนตามด้วยรสดีหนึ่งช้อนแล้วก็น้ำปลาสองช้อนพริกไทยป่นหนึ่งช้อนเมนูนี้สิบ่ใส่น้ำตาลเด้อสิหวานจากตัวปูเองทิ่มไว้สักพักน้ำก็สิเดือดตัวบัดนี้สีสันมันก็สิดูเป็นตาแซ่บแดงฮู้นๆเลยจ้าเอาตบท้ายด้วยหัวหอมใหญ่ซอยลงไปจะเครื่องหัว อันใดที่มันบ่มีในคลิปก็จินตนาการเอาเด้อพี่น้องตายบ่ทันฟองฟอดนี่ก็ตักเพิ่นถิ่มได้เด้อจ้ามันสิคาว บาดนี้ก็โรยหอมตบท้ายพร้อมเสิร์ฟบาดนี้บ่มีต้นหอมสดดอกจ้ามีแต่ต้นหอมแช่แข็งซื้อมาหลายๆก็หั่นเข้าช่องฟรีซเบิดถนอมอาหารเสร็จแล้วหน้าตาก็สิตะมุตะมิเป็นตาแซ่บแบบนี้ละจ้า สีสันอาจสิดูคล้ายแกงส้มบ้านเฮาแต่ว่าบ่คือเด้อจ้าบ่มีความเปรี้ยวมีแต่ความนัวแล้วก็ความหวานจากตัวปูเบิ่งดูล่ะพี่น้องไข่เต็มท้องแม่ย่านี่สิเป็นแม่ยิ่งที่ดูแลผัวดีแฮงจ้าทุกคนน้ำข้าวโพดเหลือแต่มื้อนั้นละจ้าจักเป๊กก่อนกิน เมนูแบบนี้กินกับแม็กจูโซจูเข้ากันดีดีพี่น้อง ไปละเด้อจ้า อันยอง